ยังมูเมมูเม
อืม หนูหนูก็ถ่ายกับยายเยอะแยะมั่งใช่ไหมลูก
แล้วไง
ชอบ
อืมอ่ะทำท่าสิ
แล้วสวยไหมล่ะ
สวยไหมยายสวยไหมคะ
สวยไหม ใครสวย
ยายสวยกับพ่อสวย
เชอะ
แล้วแม่แล้วแม่ถ่ายมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งไหม
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
หายหายกับพี่ตุ้ม
อือหืออือหือแล้วถ่ายแล้วหนูถ่ายกับยายอะ มิ้งไหม
นี่ไง แม่ทำไม
อือหืออือหือ
อือหือ
อือหือ
มีไหมมีไหมอะอือหือ อือหือ
โอ้โห มุ้งมิ้งเกินอีกอ่ะ
อิจฉาไหมล่ะอิจฉาไหมล่ะถามสิ
อือหือ
ถามสิอิจฉาไหมล่ะ
อิจฉาไม่ได้
ที่สุดนะลูก อ๋อแม่ถ่ายรูปกับพี่เตอร์เหรอ เหรอ
อยากถ่ายรูปกับหนูด้วย
ก็เมื่อกี้แม่บอกถ่ายแล้วไง
ถามว่าไม่ถ่ายรูปกับพี่เตอร์เย เยอะแยะเลยอ่ะ นะ ถ่ายด้วยกัน